ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีที่เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะพาไปชมการดูแลสถานี ในหัวข้อการทำแนวกันไฟไม่ให้ลุกไหม้ลุกลามเข้ามาในสถานีของเรา สวัสดีครับเราได้ทำแนวกันไฟ ตั้งแต่ด้านหน้าถนนนี่เลย นะครับช่วงห่างช่วงกว้าง ก็ประมาณสัก2 เมตร ตลอดรอบคันเบิร์มเนื้อที่500 ไร่ ทำไว้ด้านใน นะครับ ให้ได้กัน ครับเดี๋ยวเกิดถ้ามีไฟจากด้านนอก จะได้ไม่เล็ดลอดเข้ามา ด้านใน นะครับเพราะว่า เราก็ต้องดูแล ให้อย่างดี นะครับต้องทำไว้ก่อนที่ หน้าแล้งเต็มๆจะมาถึงพออากาศแห้ง เกิดไฟไหม้ด้านนอก ไม่ว่าจะด้วยอุบัติเหตุหรือว่าด้วยความจงใจ นะครับ ภายใน พื้นที่ของเราก็จะได้ ไม่เกิดเพลิงไหม้เราก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรต้องหารถดับเพลิง ต้องเอาคนมาคอยดูแลในช่วงวันที่ คนอยู่น้อย นะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำแนวกันไฟในเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับสำหรับปีนี้ปี 2565 นะครับเดี๋ยวพาไปดูยาวๆกันไปครับ ตลอดแนวด้านนอก ด้านขวามือนะครับ ด้านนอกของคันเบิร์มด้านนี้ นะครับ แนวกันไฟของเราก็ยาวไป นะครับ เพราะข้างนอกเป็นพื้นที่ ของเกษตรกร ทำนา พอถึงปีก็จะมีการ จุดไฟ ซึ่ง หาต้นตอหาสาเหตุไม่ได้เหมือนกัน หา นะครับ ไฟก็จะเกิดขึ้นเราก็ต้องป้องกันของเราเองด้านในนี่แหละ นะครับเราทำได้เราป้องกันได้ บางช่วงเป็นขอบเป็นแนวป่า สูงมีไม้แห้งอยู่ อันนี้นู่นด้านนู้นรอบนู้นเราก็ทำนะครับเพราะรั้วเราอยู่ด้านโน้น ส่วนต้นไม้นี้ตัดทุกปี นะครับโตขึ้นทุกปีเหมือนกัน นะครับด้านโน้นผมไปไม่ถึง นะครับเพราะว่ารถสามารถวิ่งบนคันเบิมตรวจตราได้ นะครับ ปีนี้เดือนกลางเดือนมกราเนี่ย นะครับ มาชนคันเบิมด้านนี้ก็เห็นได้ละ ทำรอบไปเลย ทำกันไว้ลักษณะนี้ นะครับ บวกกับการเฝ้าระวังอีกเล็กน้อย นะครับปีนี้ก็หวังว่าคงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อีกปีหนึ่งนะครับผ่านแล้งผ่านร้อนผ่านอากาศแห้ง แต่ช่วงใต้สายส่งด้านนี้ก็จะเกิดบ่อยเกิดเพลิงบ่อย นะครับ แล้วถ้าเราทำรอบๆตามที่กล่าวไว้แล้วนั่นนะเราก็ ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ พาชมกันกว้างๆเลยได้ไม่เสียเวลามากมาย นะครับ วันนี้ก็มาตรวจรอบนอก ดูแลความเรียบร้อย นะครับ ได้ประมาณสัก 80% แล้วนะครับปีนี้ก็ยังพอมีเวลา นะครับเพราะว่าทุ่งหญ้าทุ่งนาด้านนอกก็ยังเขียวขจี อย่างเงี้ยนะโอกาสเกิดเพลิงก็น้อยในช่วงนี้ อีกประมาณสัก 2-3 เดือนหลังฤดูเก็บเกี่ยว ก็เตรียมรับได้เลยนะครับต้องขอร้อง พี่น้องด้วยนะครับก็ดูแลกันให้ปลอดภัย เศษฝ้าเศษหญ้าเศษฟางก็เอาไป สะสมทำปุ๋ยแล้วกันทำปุ๋ยหมักได้นะครับไม่จำเป็นต้องเผา นะครับได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ได้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาติ นะครับไม่มีสารเคมี รอบนอก รอบด้านในคันเบิร์มก็ เปลี่ยนโล่งมา พื้นที่ประมาณสัก500ไร่ นะครับ รอบๆคันเบิร์มก็ ทำไว้ กันไฟ โอเค อวยพรให้ทุกท่านโชคดี นะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปีใหม่ 2565 สวัสดีครับ